โอ้ย เอาเอิร์ธ โดนแล้วโดนแล้ว
ก็พูดอะไรวะเกมวะ
โอ้ยสวยจัดเอิร์ธรอบนี้
เข้าไปแกะ นี่เข้าไปทำไม มีเฟิร์นลืมดูคันหนึ่งหายไปเลยไม่รู้
<laughs> ยังอยู่ครับ
เข้าไปนู้น เรากลัวมันบ่อยป่าวะเลยไม่กัด
นี่แน่ เอา
แต่ตีมิดมันก็ไม่ดีถ้าปลามันกัดเราออกไม่ได้แน่นอน
<laughs> เฮ้ย
A few moments later.
เข้าไปข้างในเลย
ผมเอา10 20มาสักก็ดี ตียากแค่เบ่งเลย โอ้ย เอาเอิร์ธ เอาโดนปลาเฉยเลยครับ แว้นเอิร์ธ อุ้ยอุ้ยโห
ช่วยผมกันนะ มีไม่ได้เดียว
มาอยู่ครับดึงขึ้นได้ ตอนหมุนไม่กัดนะ <laughs> ตอนหมุนไม่กัดเลยพอละ
อะไรเงี้ย
มันติดเมื่อกี้นี่หลบกันไง โดนปลาเฉยเลยครับ
อะไรกันแดง
เอาขึ้นไปบนฝั่งดีกว่า
เมื่อกี้เห็นปะ อะไรอ่ะ
อ๋อไอ้นี่ไงไอ้พวกไผ่น้ำอย่างเงี้ยครับไอ้พวกที่มันติดป่า บนฝั่งก่อนดีกว่าครับ เรียบร้อยครับผมโดนจนได้ ชะโด ไซส์สัก2 โลได้อยู่มั้งครับเนี่ยถึงบ้างไม่รู้ไม่แน่ใจครับ นี่เลย ตอนตั้งใจตีไม่ติดไม่กัดนะครับแต่พอเวลาตีแล้วหลบให้น้องอีกคนนึงเขาหมุนออกมาก่อน กัดเลยตอนเหยื่อนิ่งๆนะ <laughs> ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับวันนี้จะได้เพิ่มอีกไหมนะตัวนี้ปล่อยนะครับปล่อย โอ้ ตัวนี้ปล่อยไปครับ โดนแล้วโดนแล้วครับ ผมไม่ได้มองด้วยเมื่อกี้ โดนแล้วครับ อุ้ยใหญ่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  ใหญ่ด้วยครับตัวนี้ โดนไซส์ใหญ่ด้วยครับ นี่ติดจากไหนให้ผักปอด ติดผักตบชวาครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยขาดไปแล้วมั้ง เอ้ย อุ้ยอุ้ยโห โอ้โห โดนไซส์ใหญ่แล้วครับผมเฮ้ยไอ้กัดกัด ขึ้นฝั่งมาแล้ว อุ้ย โดนแล้วครับผม วันนี้โดนไซส์ใหญ่อีกแล้ว อุ้ย <laughs> นี่ครับ อุ้ยไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ต้องมี 3-4 ครับตัวเนี้ย โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ <laughs> ลองเทียบกับคันเบ็ดนะครับ ใหญ่ครับ โอ้ยสั่น กัดไม่ได้มองนะครับตัวนี้หมุนออกมาแล้วมองซ้ายมองขวากัดบุ๊กเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับจะได้เพิ่มอีกเปล่า อุ้ยใหญ่เว้ย วันนี้ปล่อยนะครับวันนี้ไม่ได้เก็บสักตัวเลยนะ ไป โอ้โหไม่น่านั่งใกล้มันเลย